อันนี้มีอย่างกระพงกาแฟ แล้วก็น้ำนะคะ บริการช่างนะคะ ทุกคน โอ้ มีอย่างอีกบัดนี้ เจ๊รถไปนั่นเหรอ
เอาอะไรมา
กาแฟนะเนี่ย
น้ำแข็ง
โอ้กาแฟเว้ย โอ้ยสุด สุดลายขนาดนี้เนาะ
กาแฟอะไรอยู่ในนี้
กาแฟเย็นจ้ะ
ขอบคุณนะ โอ้ยหมดขนาดไหนน้ำแข็งเลยนะ
กาแฟกาแฟนะช่างจ๋ากาแฟเย็นก็มีนะคะ
ตักกินเลย
โอ้ช่างเชื่อมมาโดยตรงวันนี้ เฮ็ดประตูเข้าวันนี้อ๋อค่ะ ได้เฮ็ดประตูเข้า แน่ ครับเดี๋ยวช่างพุ่นได้เฮ็ดหยังพุ่น โอ้เคยเฮ็ดหยังเฮ้อน่ะเฮ็ดมองล้างจาน
ทำมันนี่ไงที่ มุงหลังคาที่ล้างถ้วยจานเนี่ยมันแดดเนาะ
บอก
แดดมันร้อน
เออ มาเบิ่งสร้างแล้วก็เฮ็ดกับข้าวอีกบัดนี้ ซอยกันแม่ครัวมีสองคนนี่ล่ะค่ะ
ทุงเมี่ยงก็ดี
ไปดังไฟก่อน
ในในในเตาอ่ะ
นี่วะโอเค
เนวออยตีกุติเนาโต
เดี๋ยวอ้อย
เพิ่มชียางอะตะกี้เหรอ
ไม่เห็นไปไปหาก่อน
เปิดเรื่องเน่านะ
ดังไฟ ไปหาฟืนก่อน ฟืนอยู่ในปราสาทเหรอ
เราในปากนะ ฟืน
พูดเด้
ฟืน
เออ
ปอแม่เมื่อกี้ดิ ติงเกระไอ้เจ้าพี่ดิ
เอามันบ่ได้นะมันมันต้องมีมีดนะ
มักลึเปะปาซาพี่
แปลกแปลกเนาะ
เออ ทีนี้อะไรดูมันมักเปะปาซาเท่า บุดเปะยังไม่ดุเดิมกว่าดู
แต่เมืองคนเย็นประชา
โอ้กว่าทุ่งมูด ว่าดิ เปะเท่าที่เท่ากับค่ายเท่าที่ยักเปะที่มาเลยบุกมูเกียเท่า
แน่นอนเนาะ
เตะกว่า ดูเปะที่เก้ามันลอกไปโอ้ยกว่าดิ อยู่พายที่หันก็เจ้าหาปลาลายแดะ จะไปนะตรงเขาเห็นจระเข้
โอ้ ไปใส่เบ็ดไปจะซื้อใส่เบ็ด
ฮะ ไม่พอผี ไม่พอผียาวไม่เห็นพื้นไปปะ
คำคืนนี้หาเติงจีนี่จีนี่ไอ้เจ้าพุดพุดปะตุ๊ก กว่าเติงไปไหนละมาดามาลวงล่ะอีพวกอีติเร็วตุ๊
ไม่พอผี
เออ
ว่า จักแล้วนะ
ทีนี้หาเติงสิมึง
โอ้รู้จักอยู่ละนึกว่าไม่ธรรมดาละ ไม่สิฮู้จักว่าเป็นไม้อัศจรรย์ เกือบแล้วเกือบแล้ว
แต่ฮีบ่เคยเห็นคนอื่นเขาเห็นค่ะ จะกันเจียงกับมานั่งไฟที่จระเข้
โอ้นี่เขาจะเห็นดีเลยนะเขาจะเห็นกันนี่
เห็นผี
เออก็อยู่หันแลอยู่หน้าฮีหันแล
เกือบเอาไม้ไม้เผาผีมาเฮ็ด
บอสแตะกอนเห็นอยู่นี่นี่
อยู่ไส
อยู่หน้าพุญญาลาเนี่ย
ฟืน ดีนะเขาท่วงก่อน
บอก
ง้อมันตื่นมันกระโดดขึ้นเลย
เปิดเปิดดอก
อ๋อยาไปเปิด
เดี๋ยวเปิดยาแล้วกำเกรอัน
เออมึงตั้มแรงกว่าทุกเจียล่ะ
อันเบียร์ดุงยานนะ
จระเข้เลย
เบื่อต้องเอ้ยเอ้ย
จระเข้ในคู่น้ำใช่ปะมีอีกบาดนี้มีพืชนี่แหละ เกือบเอาไม้ เผาผีมาทำฟืนเอ้ย ดีนะมีคนทักก่อนถ้างั้นอ่ะ เรียบร้อยแล้ว
อืมทีนี้เติมเสอะเสอะเห็นบุดบุดประตู
จากแล้วเราเห็นมันผ่าอยู่เนาะไปจักอะ สมพอเนาะอ้าวคือเขาคือไม่ไม่ให้เอามาเผาเออ เขาคือไม่เอาไม่ให้มาทำไอทำฟืนเหรอ
มือดัง
มันคลำใช่ไหม
ไงกิน แต่ลูกพวกนี้ก็เจ๊กลิงพวกดัง
แจ็คเลยเนาะ มันก็เสียประโยชน์ตัวสัตว์ มีไฟแช็กนี่เนี่ย
เจียงมีไฟแช็กสิฮะ
นี่เหรอ
อีเนี่ยเจียงกินนะ
เอาแล้วเอาเอานี่เอาเอาไฟจะลงเจอ
ว่าใครนึกมีเนาะเอาไปหมดมี
ลงหนาลงรังเลยเว้ย
วันนี้จะตำแกง
ร้อย ขอบคุณค่ะ
เกือบไม่มีปีอ๋อเท่าพี่ปีรอหาดึงกี่ดอก
ฮะ
ปีไป
ปีปีเดี๋ยวมองกันเด้อปีบุญปีละ
เฮ้อหลังขวาเติ้งเท่าลุงกี่ลาเท่าอินอ่านี่ปีจะได้เติ้งเท่าอินปีดึงเออไป
ที่ย่างอ้อยไฟ ที่ย่างอ้อยไฟค่ะ
ปิ้งตะปู
โอ้นี่ตะปูใคร
ตะปู ใจเกระเจ้าเอ้ย
เสียบดากซะ เอาพ้นออกอีกแล้ว
ยังไม่มีอ่ะกูก็ดิเจ้า
เมื่อดังเถอะกี่ดอกหิก็มาดัง
ฮะ
เถอะกี่ดอก
ก็ในประสาทที
เหมาะ
ข้างในบุษภาเหรอ
เอาบ่สัมภาษณ์เราบ่สัมภาษณ์เนี่ย
ก็ในเดประสัมภาษณ์ที่ชื่อเรียบร้อย โอ้
ตัวตอนเนี่ยครูจึงจังหนัก ครู
ไป
นี่แหละ
เออมันคือมาติดวะ
ก็ได้ไปนะพุ่งนักใกล้เนาะที่อะไร
โอ้ นี่ อ๋อติดแล้วพอจะ ทางนี้ก็ขมักเขม้นเฮ็ดซอยจุ
ควายจุกเลย
แม่น
มันไม่ตายเลย
บ่ได้เฮ็ดลาบได้เฮ็ดซอยจุได้ ค้อนไม้คือกระดูกนี่ไหม อย่าบอกนะกระดูกผีบ่แม่นดอก ไม่คือกระดูก ก็สิได้ดังไฟ
เมนูมันห้าคือเมนูนะ
ไหนอะ ระวังแผ่นดินไหวนะไม่มีแผ่นดินไหวบอก กินกาแฟ
โอ้
มาดามเลี้ยง
กาแฟ
มาดามเมืองโพเลี้ยง อืม แล้วไม่กลับบอกสงกรานต์นะ ฮะ ไปบุรีรัมย์เหรอ
โอ้โอ้โอ้
โอ้อยู่ไซกันแน่นี่จะอยู่บุรีรัมย์จะอยู่ร้อยเอ็ดจะอยู่ศรีสะเกษไหม
รอแป๊บนึงนะคะช่างขา สิแล้วแล้ว
เอออย่าลืมกลับมาเอง
วันนี้นะพวกพี่กัน
ไอ้นี่นะลูกเกณฑ์ทหารดูแลตัวเองเด้อได้ยินไหมแม่พูดนี่
เอาพี่แห้งผสมเหรอ
อย่า อย่าไปเที่ยวกินเหล้าเมายาได้อย่าซิ่งรถอะไรได้ ทำอะไรนะหน้าเหมือนดากแม่นะ <laughs>
อุ้ย
เฟรมอาบน้ำเหรอ
เป็นหน้ามันด่า
ขับรถขับลาก็จะขับซิ่งไรเดอร์ มันอันตรายนะลูก เออดูแลตัวเองได้ไปบ้านเฟรมก็อย่าขับรถส่วนตัวกลับก็อย่าซิ่งกันเด้อได้ยินไหมแม่บอกนี่ นั่งรถตู้ก็อย่าหลับในรถได้เวลาเขาซิ่งนะไม่รู้เรื่องเลยเด้อ
เออไก่
อืมดูแลตัวเอง
เจอแล้วบ่เบิ่งไปบ่เจ้าคือ
แม่คิดถึงแม่รักนะครับ แม่ทำไอ้นี่ให้ช่างก่อนดูแลตัวเอง โอเคบ๊ายบาย
โอ้โหแซงหมดแล้ว ป้าอยู่
นี่ของ
วางอยู่ วางอยู่เราปิด เวะนะผมว่าจะเอาเอาปิด
โอเค
สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้นะทีมงานนะท่านชลประทานนะมาช่วย
นี่เด้
ทำนู่นนี่นั่นนะพัฒนาวัดด้วยกันโอ้ยบนี้
โอ้โห ควันมาอีกแล้ว
ประตูประตู
โอ้มีแล้วยังแต่แอร์มันมี
เลยแต่ไปนะตัวนี้
เอาในสุรสนะ
ก็บ่ต้องคิดดอกแก
โผงสุรส
อืม
ก็บอกแล้วข่อยก็ลืมโผงสุรสไก่
เดี๋ยวพระอาจารย์ที่
ที่ได้ที่เจิม
ฮะ
นอนไว้
แม่กล้ำจะไม่กะจะน้อยกะชุดลงเดียวนี้
นายบอกมาสร้างบ่
พระอาจารย์ไม่ค่อยชอบพัดลมดอกอยู่แล้วไม่รู้เลย
เออเจาะรถบีบีตัว
ฮะ อ๋อได้ได้ได้ครับ ไอ้ข้าวกินน้ำเดี๋ยวตีไทยลืมเลยนี่นะ
โอ้ เฮ็ดข้าวกับข้าวตากแดดเอ้ย จะได้
โอ้เราขาดที่ทำกับข้าวด้วยนี่เนาะเผื่อเนาะ
อ่ะที่ทำกับข้าวแม่ครัวด้วยนี่
เนาะ
โอ้โอ้โอ้
เผื่อทางวัดมีงานมีอย่างกับบ่มีมองเฮ็ดเลยเนาะ
เดี๋ยวพ่อเขาได้มาดามจะดีได
อยากแล้วเนาะบริกินน้ำ
นี่นะท่าน
<laughs>
เออ
แม่ครัวจำเป็นได้
ลงอ่ะ
แม่ครัวหัวไข่บ่นี่
ไปหง
สองหรือสาม
เออ
พออะไรหง
นี่มาดามเนี่ยนั่งก็มีตัวนี้
โยอะไรป้าหงรถอะไรเจอกันเขาให้หมูหง
บ่ละมันยากละบ่ได้นั่งดอก
เออ
ย่างไปย่างมา
จริงๆจริงๆในร่มก็น่าจะพอได้นะคือไปเฮ็ดกลางแดดแต่ละบัดนี้
เยอะซอยเหตุกลางแด้ดเนาะ
โอ
เออจริงนี่ร่ม
มา ผงชูรส
ขาดอีกน้อยเดียวร่มพี่น้องเอ้ย เออ
ตากแดดนี่แหละมันจะได้วิตามินซีสูง
เออเอาแล้วแต่มักดอกวะ
Yeah okay now
นี่นะมาดามก็กำลังลวกเนื้ออยู่นะพี่น้องเอ้ย
ไหน
โอ้สะดวกสบายมองล้างถ้วยล้างจานอะไรนี่เนาะ
Yes แม่นแล้ว
นี่
โอ้บ่ได้ล้างดอกมันมันสกปรก
อันมองล้างมือ
ตาใส่ผัก
มาสิ
เออมันมีมองล้างมือ
เมกอะไรเอามาอยู่บ่
แม่น
ฮะ
เพิ่นเด้อ
ยันว่า
ต้มเนื้อให้เพิ่น ฮะ
โอ้พอเทพื้นแล้วมันดูดีนะท่าน
ว่าจะนายมาดามมาทดเรื่องอันเนี้ย
เทพื้นแล้วเบิ้งคัก
บ่เอามันมันยังแดงๆอยู่นะ
ฮะ
เดี๋ยวไปซองเบิ้งกันนะคืออยู่บ่
โลนว่าเท่านั้นกันไหน
เด้อ
เอออีเจิมกันกว่าน่ะ
มันยังแดงๆอยู่เนาะ
เออ
โอ้ไฟมันบติดว่าหันมันเพิ่งจะมันยังไม่ร้อนเลย
แม่น รอเอาเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดอ่ะ
เอออย่าเป่าลายได้เป็นล่มมุกลงไปในนั้นเด้
ก็ไว้ทำกินอยู่นี่
โอ้ยควันไฟขนาด
มันดาบเมืองโพแล้วพี่น้องเอ้ย
เอายกกันแน่
ที่ได้เห็นมาดามเป็นล่มมือนี่แล้วพี่น้องเอ้ยสิได้หามมาดามแล้ว
เนาะ
บวงก่อนเลยจ้ะ
เป็นยังดอกเย็นๆเมื่อนี้อากาศสดชื่นนะเพราะว่าเมื่อคืนฝนตก ไทยแน่แม่น
เออใครแน่เนาะ
ทางงานเหรอ
เดินไปสะอาดอีกบุ้ง
มันคือลอยกักสัก
อ่ามันพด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 แล้ว
พุดพุดพุดแล้วเนาะ
พดพดแล้ว
เอา
อีกนิดนึงอีกนิดนึงก็ได้แล้ว
อีกนิดเดียว นะ
เดะย้าย
เกือบเอาอัน เมื่อกี้นะ
ว่าจังได
อะไรนะเขาเรียกอะไรฟืนผีอะ ไม่ตัวพูดนะไม่ทิมผีนั่นน่ะ
อ๋อ ไอ อันนั้นคือไม้ที่เขาเอามาเผาผี
แมนพวนเมื่อกี้มาดามพูดไปเอาอยู่พุ่นเด้อ
อ๋อ ตรงนี้นะท่านผีนะ
พุ่นเด้อไม่เผาผีนะ
เอออันนี้คือคือมันเหลือเนาะมันเหลือจากที่เขาเผาผี
จากมู แมนเขาห้ามเอามาใช้นะ
เขาห้ามเอามาใช้
ห้ามเด็ดขาดมันคลำ
มันคลำนะทุกท่าน
มัน เขาว่าอย่างนั้นนะมาทักท้วงเขาก็เอามา มาเห็ดฟืนแล้ว
บุญมูฝา
เอา เราก็เกือบผิดพลาดนะพี่น้องเอ้ยเกือบเอาไม้เผาผีนะ
อืม
คืออยู่อยู่บ้านนอกเราเนี่ยเวลาเขาเผาผีเนี่ยเขาจะใช้ไม้นะท่าน ใช้ไม้ที่มีอยู่นะ เนาะ
นั่นน่ะ
บ้านบ้านบ้านเราเนี่ยจะใช้ไม้
ใช่ใช่นะท่านคุณไม่เผา
นั่งนะมั้ง
ทางคุณน่ะไม้เผาผีทั้งหมด
อ่า
บ่มีไผมาใส่อุ้ยผดหลายแล้ว
เอาขึ้นอะไร
อะไรอันเดียวเลย
แหน่ ระวังเหนียวปาก
เอาจะได้ฮ้อนเด้
เอาหากันไหน
ฮะเฮ้ยจะได้มาดามเอา เฮ้ยจะได้น้องมาดี มึงมาดามเป็นจะได้กินอยู่ไหมเอ้ยเกือบบกคำเลย
ทอดเลย เอออายเอ้ย เกือบแล้ววะมันมันเหนียวอยู่ฮะ
ฮะ
ได้อยู่ดอกอ่ะ
เหนียวก็กินแบบเหนียวแหละ
พอดีละพอดีละ
พอดีนะพอดีหวานๆนะ
โอ้ย พอดีละเออ
เอา
พอดีหอดแห้ง
โอ้โห
ตากแดดไปก่อน โอ้ย ใส่อังยังอังหรือเปล่าปลาทูอ่ะ
อ้างเลยเนาะไปอินเขาอ้างติกุติอยากกูโต
มาไปหา แนว
คือบอกเขาห่มแน่มาดามเอ้ย
แนวปิ้ง เอาเมื่อกี้มัน มันเปียกเนาะเตา
เตาเปียกบ่
เตาเตาเปียกนะคะ ไปไปเอาแนว
อินออเท่านึงนะกันไง
เร่งมือหน่อยเร่งมือหน่อยแม่ครัว สร้างจนได้กิน
แตงโจกโตค่ะ
พักทาแล้วบาดนี้เอา อีกนิดนึงนะคะ จะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวก็เดี๋ยว
เสร็จแล้วล่ะค่ะเหลือแต่ย่างปลาทูนะคะ นะ ให้สร้างก่อนสร้างเพิ่นหิวนะคะ
ปิง
ตึกปิ้งย่างปลาทู บ้าเนาะ สะไดปลาทูสะได
เอาอะไรตุ๊ก เออกินยักตุ๊ก
สะไดอ่ะปลาทูอ่ะ เอามา มาเกี่ยวคอยได้มาเล่นนี้เอง
วันนี้ทีมช่างเยอะนิดนึงนะท่าน ครับปกติเราก็จะมีสามสี่คนเนาะวันนี้มี ทีมงานกรมชลประทานนะท่านเพิ่นหยุดงานวันอาทิตย์
ไม่ใช่เสียง
ครับผม
ปีเมื่อคือคนแหละฮะ
มีอยู่
โอเค
ทุกๆวันอาทิตย์
ช่างเพิ่นกินน้ำหน้าไปก่อนนะเพิ่นหิวนะคะ
ให้กับทางพระอาจารย์นะทำประตูออก
เพิ่นก็มาจาก ชลประทานนะคะเฮ็ดคลองชลประทานปัจนี้เพิ่นก็เสียสละเวลา มาทำงานวัดให้นะคะ
เจียได้เจียได้เสือเพียงได้
กิโลเด้อให้อิ่มเด้อค่ะ
เรียงมาแล้ว
มาดามมาโพกันมาเป็นแม่ครัวทุกมื้อนะคะ นิดนึงนิดนึงจะสุกแล้ว อ่าปลาทูก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไปกินข้าวบัดนี้ เอามาดามมาโพไปกินข้าวก็ได้พี่น้อง
กูซื้อมากูก็ปิ้งเตรียมกินเลย
เบิ่งเกือบเข้าวัด <laughs> จอดไว้นะคะ โอเค
ไปน้ำเข้มก็จะปิ้งขึ้นมาเลย
แซ่บๆนะคะ ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อค่ะทุกคน
น้ำเข้มเซ่เลย
ป้าทีหลังก็ได้ดอกแตงโม
เดี๋ยวเขาเพื่อนมีแตงโมอยู่แล้ว
แตงโมไรเม็ดได้ยำแซ่บ
กินให้อิ่มได้
อืม
นะจะเพชรมี
ตอบประเดกว่าไงเนาะ
แน่ใจเอมา
จะเพชรมีมาให้แตงโมเลยโก้
นี่ก็แซ่บป้าดทุก อ๋อกินน้ำกัน
อะไร